ทุกคน วันนี้อยากจะมาป้ายยากันแดดของแบรนด์ อัมเฮิร์บ ก็คือ วันนั้นคือกดมาลองใช้โดยบังเอิญแล้วรู้สึกชอบมากเนี่ยเขาจะเป็นแบบนี้นะคะ เป็นซองแบบนี้ เขาจะมีแบบขวดด้วยแต่ก็คือนั้นซื้อแบบซองมาลองไปนอนค้างที่อื่นแล้วบังเอิญลืมเอากันแดดไป ก็เลยกดในแอปโลตัสออนไลน์แล้วก็เจอกันแดดตัวเนี้ย ก็เลยซื้อมาลองอ่ะให้ดูเลยว่าซื้อมาจริงๆ กดมาทั้งหมดสองซอง แล้วพอลองใช้ทุกคนชอบมาก ให้ดูเนื้อเขาเนี่ยแล้วเขาจะเป็นเนื้อ milky แบบเนี้ยทุกคนคือบางเบามาก เนี่ยบางเบาแล้วแบบเกลี่ยง่ายไม่เหนอะหนะผิวเลยอะ่ะ คือใครเคยใช้กันแดดที่เหนอะหนะผิวมาลองอัมเฮิร์บก่อนทุกคน ไม่เหนอะหนะผิวเลย แล้วตัวนี้นะคะ ปกป้องทั้ง ยู วี เอ ยู วี บี แล้วก็
Ultra Long U V A.
ยังบำรุงผิวด้วยนะ เขายังบำรุงผิวให้แบบว่ากระจ่างใสขึ้นแล้วก็ริ้วรอยดูจางลง ก็คือเหมาะกับมนุษย์วัย ยี่สิบเก้า แบบแนทมาก ที่แบบว่าช่วยเรื่องริ้วรอยด้วยทุกคน แล้วกันน้ำกันเหงื่อด้วยนะคะ ไม่ต้องกังวลเลยมันดีมาก ให้ดู หน้ามันจะแบบ glow ขึ้นนิดนึงแล้วแบบผิวสวยมาก ตัวนี้นะคะ เอส พี เอฟ ห้าสิบ บวก พี เอ สี่ บวกนะคะ คือกันแดดถึง ไม่ต้องกังวลเลย ไปลองทุกคน รับรองว่าชอบ ไม่เหนอะหนะผิวสบายผิวมากของแบรนด์อัมเฮิร์บค่ะ